Au petit matin du six mai mille neuf cent trente et un, à quelques kilomètres seulement du cœur historique de Paris, les badauds découvrent une ville nouvelle. L'exposition coloniale vient d'ouvrir ses portes.
ถ้าไม่มีฝรั่งเศสป่านนี้สยามและยวนคงฮุบเอาไปหมดแล้วแหละ ก็ดีแล้วที่ฝรั่งเศสเก็บรักษาไว้ให้พวกเรา และยังเขียนชื่อกำกับไปว่านี่คือของกัมพูชา ไม่ได้ปิดบังโกหกเหมือนพวกบ้านหมายเลขสองหรือไทย ไม่ควรเอากลับมาที่กัมพูชา เพราะนิสัยเขมรนั้นอ่อนแอแอบเอาไปขายหมด แหม่รู้นิสัยของคนในชาติตัวเองซะด้วย เป็นเรื่องราวที่มีการถกเถียงบนโลกโซเชียลของกัมพูชา เกี่ยวกับคอลเลกชันศิลปะโบราณของเขมรที่มีมากที่สุดในยุโรปอยู่ที่ฝรั่งเศส
Pour nos grands-parents, l'exposition de mille neuf cent trente et un va imprimer au fer rouge l'idée selon laquelle la France, c'est les colonies.
พิพิธภัณฑ์กีเมในกรุงปารีสถือว่าเป็นหนึ่งในพิพิธภัณฑ์ที่มีศิลปะของเอเชียที่ใหญ่ที่สุดนอกเอเชียทางเว็บไซต์ทางการของพิพิธภัณฑ์ก็ได้ระบุว่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ได้นำเสนอคอลเลกชันศิลปะเอเชียที่ครบถ้วนที่สุดในโลกเมื่ออยู่ณพิพิธภัณฑ์แห่งนี้โดยมีวัตถุโบราณเขมรมากมายยกตัวอย่างเช่น
พระวิษณุเศียรม้า
พระโพธิสัตว์พระพุทธเจ้าพระพิฆเนศจากเสียมเรียบพระพรหมพระพุทธเจ้าที่ครอบด้วยพญานาคประติมากรรมพญานาคและอื่นๆมากมาย ถามว่าจากไทยมีไหม คำตอบก็คือมี จากลาวก็มี จากพม่าก็มี ซึ่งวัตถุโบราณจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีวัตถุโบราณของกัมพูชามากที่สุด เพราะถ้าเราลองสังเกตดีๆในตัวปราสาทหินนครวัดจะหลงเหลือแค่ตัวปราสาทและประติมากรรมบางส่วนเท่านั้น ประติมากรรมส่วนใหญ่กลับกลายเป็นว่ามันอยู่ในพิพิธภัณฑ์ที่ฝรั่งเศสซะอย่างนั้น โดยเหตุผลหลักๆก็น่าจะมาจากยุคอาณานิคมฝรั่งเศสครั้งที่กัมพูชาอยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศสตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งฝรั่งเศสมีสิทธิ์ควบคุมสำรวจบูรณะและการจัดการโบราณสถานสำคัญของกัมพูชาทั้งสิ้นเช่นนครวัดนครธมพระขันบันทายศรีซึ่งในยุคนั้นนั่นแหละประติมากรรมจำนวนมากจากกัมพูชาถูกขนย้ายส่งออกไปฝรั่งเศสจำนวนมากซึ่งฝรั่งเศสก็อ้างว่าเป็นการคุ้มครองและอนุรักษ์ โดยทางการกัมพูชาก็เคยมีการเรียกร้องให้ฝรั่งเศสส่งคืนวัตถุโบราณให้กับประเทศต้นกำเนิดแต่คำกล่าวของปีแอร์บาติสนักประวัติศาสตร์และหัวหน้าฝ่ายอนุรักษ์พิพิธภัณฑ์บอกว่าฝรั่งเศสไม่สามารถส่งคืนวัตถุโบราณของเขมรได้ โดยมันมีข้อกฎหมายอยู่นั่นก็คือวัตถุโบราณเหล่านี้ได้ถูกขึ้นทะเบียนเป็นทรัพย์สินของชาติฝรั่งเศสไปเป็นที่เรียบร้อยซึ่งตามกฎหมายถือว่าเป็นทรัพย์สินสาธารณะของฝรั่งเศสก็เลยไม่สามารถส่งคืนประเทศต้นกำเนิดได้เพราะมันคือของฝรั่งเศสไปเป็นที่เรียบร้อย งั้นเราแอบไปส่องความคิดเห็นชาวกัมพูชาว่าเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรความโกรธแค้นจะมีให้แก่เพื่อนบ้านเท่านั้นหรือเปล่า ซึ่งแอดขอบอกก่อนเลยว่าความคิดเห็นแบ่งออกเป็นสองส่วนคือส่วนที่ชื่นชมฝรั่งเศสที่ช่วยปกป้องวัตถุโบราณเขมรกับอีกส่วนหนึ่งเรียกร้องและรุมสาปฝรั่งเศสหนัก งั้นไปดูกันเลย ความคิดเห็นแรกได้บอกไว้ว่าให้ฝรั่งเศสเก็บไว้นั่นแหละดีแล้วถ้าอยู่ในกัมพูชาป่านนี้คงหายเกลี้ยงเผลอๆไปโผล่ที่ไทยไทยก็แอบอ้างว่าเป็นของตัวเองแต่ฝรั่งเศสยังยืนยันว่าเป็นของเขมรและเก็บรักษาให้โลกได้เห็นว่าของเขมรจริงๆ คนต่อมาได้บอกไว้ว่าถ้าไม่ใช่เพราะฝรั่งเศสเก็บรักษาไว้ป่านนี้คงไม่เหลืออะไรแล้ว คนต่อมาได้บอกไว้ว่า พูดกันตามตรงเลยนะถ้าไม่มีฝรั่งเศสป่านนี้ไม่มีประเทศกัมพูชาเหมือนทุกวันนี้แล้วก็คงสูญหายไปเหมือนจามป่าแล้วแหละ ส่วนคนที่ขุดคุยขายของเองก็คือคนเขมรนั่นแหละอย่างโง่นะขุดขายให้เขาเองควรจะเข้าโรงเรียนบ้างอย่างโง่ไปมากกว่านี้ ด่ากันเองแล้วหนึ่ง คนต่อมาได้บอกไว้ว่า งดงามยิ่งนักต้องขอบคุณมิตรภาพสหายระหว่างประเทศอย่างฝรั่งเศสที่เป็นประธานร่วมในการจัดทำสนธิสัญญาปารีสเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ซึ่งสนธิสัญญาปารีสในปีนั้นคือข้อตกลงสันติภาพกัมพูชาเพื่อยุติสงครามกัมพูชาเวียดนามและความขัดแย้งในกัมพูชา คนต่อมาได้บอกไว้ว่า นี่มันยอดเยี่ยมมาก มหัศจรรย์ ขอบคุณปารีสที่ดูแลอย่างดี แน่นอนแหละ มันกลายเป็นสมบัติของชาติฝรั่งเศสไปแล้ว เขาก็ต้องดูแลสมบัติของชาติเขาสิ คนต่อมาได้บอกไว้ว่า ถ้าไม่มีฝรั่งเศสป่านนี้สยามและยวนคงฮุบเอาไปหมดแล้วแหละ เพราะตอนนั้นสยามยึดมาถึงเสียมราช กรุณาไปอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ให้มากๆ แล้วค่อยมาแสดงความคิดเห็น คนต่อมาได้บอกไว้ว่า ขอบคุณฝรั่งเศสที่ช่วยดูแลรักษาวัตถุโบราณของกัมพูชา แต่ตอนนี้มันกลายเป็นสมบัติของชาติฝรั่งเศสไปแล้วนะครับลูกพี่ คนต่อมาได้บอกไว้ว่า ก็ดีแล้วที่ฝรั่งเศสเก็บรักษาไว้ให้พวกเรา และยังเขียนชื่อกำกับไว้ว่านี่คือของกัมพูชา ไม่ได้ปิดบังโกหกเหมือนพวกบ้านหมายเลขสองหรือไทย ที่แอบขโมยวัตถุโบราณเขมรไปเก็บไว้ แล้วไม่กล้าบอกว่ามันคือของกัมพูชา คนต่อมาได้บอกไว้ว่า ไม่จำเป็นต้องคืนให้กับเจ้าของเดิมหรอก เก็บไว้ที่ฝรั่งเศสน่ะดีแล้ว คนต่อมาได้บอกไว้ว่าเขมรเป็นหนี้บุญคุณของต่างชาติอยู่สองประเทศ หนึ่งคือฝรั่งเศส สองคือสหรัฐอเมริกา วัตถุโบราณของเขมรทั้งหมดอยู่ที่ต่างประเทศ ทั้งยุโรปและอเมริกา ไม่ควรเอากลับมาที่กัมพูชา เพราะนิสัยเขมรนั้นอ่อนแอ แอบเอาไปขายหมด แหมรู้นิสัยของคนในชาติตัวเองซะด้วย เรามาดูความคิดเห็นอีกฝ่ายที่รุมสาปฝรั่งเศส คนนี้ได้บอกไว้ว่า มันถึงเวลาที่ฝรั่งเศสจะต้องคืนสมบัติของชาติเขมรแล้ว หากไม่ทำ ฝรั่งเศสจะต้องเผชิญกับหายนะครั้งใหญ่ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า โจรฝรั่งเศสขโมยของจากกัมพูชาไป วันไหนล่ะที่โจรฝรั่งเศสจะคืนวัตถุโบราณให้กับเขมรสักที อย่าเก็บไว้นานนัก ระวังจะพาประเทศฝรั่งเศสทั้งประเทศพังทลาย คนต่อมาได้บอกไว้ว่า ถ้าไม่ยอมคืนก็เท่ากับโจร ขโมยวัตถุโบราณ และยังเป็นโจรที่ไร้เกียรติ อับอาย และจะต้องถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์โลกว่าเป็นโจรตลอดไป พวกฝรั่งเศส คนต่อมาได้บอกไว้ว่า ถ้าไม่มีผลประโยชน์ ฝรั่งเศสก็คงไม่มาช่วยเราหรอก รู้อยู่แล้วว่าเป็นของเขมร แล้วทำไมไม่คืนให้กับเขมรล่ะ เอาแต่หาเหตุผลอ้างไปเรื่อย พูดไปเรื่อย ก็พูดตรงๆไปเลยเถอะว่าจริงๆแล้วอยากได้ คนต่อมาได้บอกไว้ว่า แล้วดินแดนกัมพูเชียที่ถูกแบ่งให้ยวนล่ะ ใครเป็นคนตัดแบ่งกันเล่า คนต่อมาตอบ ดินแดนที่ถูกตัดให้ยวนก็ฝีมือฝรั่งเศสทั้งนั้นแหละ คนต่อมาได้บอกไว้ว่าฉันก็รู้มาว่าฝรั่งเศสเคยเรียกร้องเอาเสียมราช พัตบอง เกาะกงคืนมาให้กัมพูชา แต่ฝรั่งเศสเองก็เป็นคนทำให้กัมพูชาต้องเสียดินแดนทางตอนล่างขแมรกรมไปด้วยเหมือนกัน คนต่อมาได้บอกไว้ว่าโบราณวัตถุเขมรก็คือของเขมรคุณปีแอร์ควรส่งขึ้นมาเก็บรักษาไว้พิพิธภัณฑ์แห่งชาติกัมพูชาถึงตอนนั้นวีรบุรุษชาวเขมรจึงจะสงบสุข แหม่สรุปความคิดเห็นจากกัมพูชาฝ่ายหนึ่งขอบคุณฝรั่งเศสและไม่ต้องส่งของวัตถุโบราณเหล่านั้นคืนกัมพูชาหรอก แต่อีกฝ่ายรุมสาปทั้งเรื่องการยกดินแดนตอนล่างให้กับเวียดนามเรื่องมาขโมยของอีกแล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวเหล่านี้ขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์เรื่องนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับรู้ด้วยนะขอบคุณคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจแอดไว้เสมอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่กด Donate Super Thanks มาแอดทุกคลิปต่อลมหายใจให้กับช่องนี้สุดๆและเรามาเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ